ขอขอบพระคุณลูกค้ากระบะซิ่งแซะจากใจจริงครับที่เลือกใช้บริการร้าน Bancha.Superbike ของเรา หากคุณผู้ชมมี XMAX Forza Giorno อยู่ที่บ้าน แล้วอยากจะแต่งจัดทรงให้สวยแต่ไม่รวยงบ แวะเข้ามาเยี่ยมชมเทียบราคาดูก่อนได้ เสร็จเร็วทันใจ ร้านโปร่งโล่งสบาย จะนั่งหรือจะนอนก็ได้ ไม่อึดอัดมีห้างโลตัสอยู่ใกล้ๆด้วยนะ กว่าจะจัดองค์ลงตัวแบบนี้ใช้งบประมาณตกแต่งไปถึง 46,000 บาท โดยคิดค่าแรงบริการช่างไปถึง 1,200 เพราะลูกค้ามีล้อของเพื่อนห้อยมาด้วยอีกหนึ่งคู่ ต้องสับล้อเปลี่ยนยางกันไป2รอบเพราะลูกค้าจะเอาล้อเดิมของตนเองยกให้เพื่อน แล้วเอาล้อของเพื่อนมาสับเป็นงาน CNC ตัวเทียบของทางร้านในราคา 7,000 บาท จึงคิดค่าบริการสับยางเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ แต่ก็เดินทางมาไกลทั้งทีก็คงไม่จบแค่สับล้อ แต่งเพิ่มต่อสับชุดสีดำด้านเดิมให้เป็นดำเงา 1,500 บาท ซื้อขาโช้คโอเลี้ยง 4,500 ชุดโหลดหน้าอีก 2 นิ้ว 1,200 ขาชิวและอุดจับหลังสีดำ 1,400 รถจะซิ่งทั้งที เสียงท่อก็ต้องมีAkrapovic คอไทเทเนียม 9,500 บาท ชุดหน้าซิ่งคาร์บอนลาย4สับ 8,900 ชิวหน้าฟ้าไฮบริด 400 บาท เพิ่มความโดดเด่นให้กินขาด สับไฟหน้า BM 5,900 รถมันแรงชุดหน้าอาจจะสั่นกราว เพิ่ม boost rate กันสั่นไปอีก 400 เบาะเดิมมันโต้ลมต้องปาดลดลงให้สมส่วน สับเป็นตอนเดียว 2,500 แซงหน้าให้คนอื่นได้มองท้าย กับสวิงอาร์มซ้อลายอีก 1,600 รอคอยอีกสักหน่อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง กินเวลาไปเยอะสุดก็คือการเซ็ตโช้คนี่แหละ1ใน 3 ชุดโหลดหน้า 2 นิ้วถือว่าเตี้ยมากแล้วครับ ถ้าเจอเนินยังเหินไม่กระแทก แล้วรถของลูกค้าก็เพิ่งออกจากศูนย์มาซะด้วยนะ ยังไม่ได้ขับ test ดูก่อนเลยเอามาแต่งซะแล้วกับชุดเซ็ตที่เลือกมาไปเกือบ 50,000 ก็เข้าใจลูกค้าครับแต่งเยอะหน่อยเดินทางมาไกลทั้งทีจากสุพรรณบุรี
Oh my God!